ใบปัดน้ำฝนเป็นอุปกรณ์ที่มีความจำเป็นอย่างมากสำหรับรถยนต์ และมีความสำคัญต่อความปลอดภัยบนท้องถนนค่ะ เพราะช่วยให้การมองเห็นวิสัยทัศน์ของการขับขี่ดียิ่งขึ้นค่ะ เพราะอะไรใบปัดหลังถึงจำเป็นต้องมีในรถยนต์บางประเภท เพราะรถยนต์ที่มีลักษณะตัวถังเป็นแบบท้ายตัด ทำให้ลมที่ผ่านจากใต้ท้องรถและหลังคารถมาบรรจบกันขณะขับขี่ เกิดเป็นกระแสลมหมุนที่บริเวณท้ายรถค่อนข้างมาก โดยเฉพาะเวลาที่ขับรถเร็วค่ะ ลมก็จะพัดเอาน้ำที่กระเซ็นขึ้นมาจากล้อ ไปติดอยู่บริเวณกระจกหลัง ส่งผลให้ทัศนวิสัยในการขับขี่แย่ลง และด้วยลักษณะตัวถังแบบท้ายตัด ทำให้ลมที่เคลื่อนจากด้านหน้าผ่านหลังคา แต่ไม่ผ่านไปยังกระจกหลัง จึงทำให้การไล่น้ำที่กระจกหลังเป็นไปได้ยาก ดังนั้นใบปัดหลังจึงมีความจำเป็นและมีประโยชน์ในการรีดคราบน้ำและคราบต่างๆ ที่ติดอยู่ให้ออกจากกระจกหลังค่ะ ส่วนรถปิกอัพหรือรถ Sedan ที่มีส่วนท้ายของรถยื่นออกมา ทำให้น้ำจากล้อรถไม่กระเซ็นขึ้นมาถึงกระจกหลัง และการออกแบบตัวถังรถที่มีพื้นที่หลังคาเพียงแค่ช่วงห้องโดยสาร ทำให้ลมที่ผ่านหลังคาไหลผ่านมาที่กระจกหลัง จึงช่วยไล่น้ำที่เกาะอยู่กระจกหลังได้ดี ทำให้ไม่จำเป็นต้องมีการใช้ใบปัดหลังค่ะ แต่ในบางประเทศที่มีหิมะตก จะพบว่ารถ Sedan มีการติดตั้งใบปัดหลังด้วย เพื่อช่วยในการปัดหิมะและไล่ไอน้ำที่เกิดจากความเย็นออกไปจากกระจกหลังค่ะ เพราะหากไม่มีใบปัดด้านหลัง หิมะก็จะตกลงมาปกคลุมทั่วกระจกหลัง ทำให้มองทางด้านหลังไม่เห็นนั่นเองค่ะ